หนังสือเชื่อหรือไม่ของสุนิรินทร์ จิระไตรภพ เรื่องความเชื่อของแม่ เสียงอ่านโดยสาระธรรม
ตอนไปแดนสนทยา วันต่อมาเวลาประมาณ 8 นาฬิกาเศษ พี่หลานประคองแม่ออกมานั่งที่โต๊ะอาหาร หวังจะเปลี่ยนอิริยาบถบ้างจะได้ไม่รู้สึกอึดอัด พอจะป้อนข้าวแม่ ท่านก็ทำมือปฏิเสธว่าท่านไม่อยากกิน ไม่หิว พร้อมกับบอกว่า แม่อยากนอน ช่วยพาแม่กลับไปนอนที่ห้องด้วย พี่หลานรีบทำตามความประสงค์ของแม่ทันที น่าแปลกมากกับความผิดปกติที่เกิดขึ้น เราเห็นแม่นอนหลับลึกมาก เรียกว่าหลับนานที่สุดเป็นเวลา1 วัน 1 คืน ยังไม่เคยเป็นมาก่อน คือตั้งแต่ตอนสายของวันที่ 7 มีนาคม พ.ศ. 2536 จนกระทั่งแม่มารู้สึกตัวตื่นอีกทีของเช้าวันใหม่ เวลานั้นมีพี่หลานนอนเฝ้าดูแลอยู่ใกล้ๆ ทันทีที่เห็นแม่รู้สึกตัวขึ้นมา ก็รีบเข้าไปถามเชิงหยอกเล่นว่า แม่ไปไหนมาเหรอ รู้ไหมว่าแม่หลับยาวตั้งแต่เมื่อเช้าวันนี้ และเพิ่งจะมาตื่นนี่แหละ สงสัยไปเที่ยวสวรรค์มาใช่ไหม เจอเดไหม เดในภาษาไหหลำแปลว่าพ่อ แม่ไม่ตอบ เพียงแต่ยิ้มยิ้มแล้วบอกว่า แม่เหนื่อยมาก หิวน้ำ เอาน้ำให้แม่กินหน่อย หลังจากที่แม่ได้ดื่มน้ำจนหายเหนื่อยแล้ว ท่านจึงพูดขึ้นว่า แม่ไม่รู้หรอกว่าเป็นที่ไหน รู้แต่ว่ามันไกลมาก แม่ไม่มีเวลาแล้ว รีบอาบน้ำแต่งตัวให้แม่เร็วเถอะ แม่จะไปแล้ว เราสองคนเห็นแม่ทำท่ากุลีกุจอประกอบคำพูด ก็รู้สึกฉงนสนเท่ไม่น้อย ตอนหนึ่งพี่หลานจึงพูดขึ้นว่า เอาอีกแล้วเหรอแม่ 2 ครั้งแล้วที่เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็แต่งตัวเก้ออีก คราวนี้เอาอีกแล้วเหรอ แม่รีบบอกว่า เออน่ะ คราวนี้แม่ไปจริงๆลูก เพราะทางโน้นเขามารอรับแล้ว แม่เห็นจะต้องไปแล้วล่ะ แม่แสดงอาการตื่นเต้นดีใจอย่างเห็นได้ชัด ในชีวิตของดิฉันตั้งแต่เล็กจนโตมาป่านนี้ ยังไม่เคยเห็นมนุษย์ปุถุชนคนไหนในโลก รู้จักเตรียมตัวตายอย่างชาญฉลาด อย่างคนที่มีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัว และไม่รู้สึกหวั่นกลัวกับความตายที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ กลับแสดงออกให้เห็นอีกว่า ท่านนั้นยินดีมีความสุขที่จะได้ลาจากโลก อันแสนทุกข์นี้ไปสู่เทวโลก อันบรมสุขบนสวรรค์ชั้นวิมานโน้น เพิ่งจะเห็นแม่เป็นคนแรกนี่แหละ เป็นตัวอย่างของคนที่รู้จักตายอย่างแท้จริง แม่เป็นบุคคลที่น่ายกย่องสรรเสริญ หากมองในแง่ของหลักธรรมในการปฏิบัติทางพระพุทธศาสนา ก็จะเข้าใจและเห็นจริงตามนั้น ดิฉันบอกกับตัวเองว่า วันใดที่ดิฉันจะสิ้นลมปราณ ขอให้ดิฉันมีสติอย่างที่แม่เป็น และจะยึดถือแม่เป็นแบบอย่างที่ดีของคนที่รู้จักตาย ควรจะตายให้เป็น
ขอบคุณที่เข้ามาฟังช่องสาระธรรม เชิญฟังต่อไปได้เลยจ้ะ
น่าเสียดายที่ดิฉันรู้จักพระนิพพานช้าไปหน่อย ไม่งั้นก็คงจะได้ช่วยพาแม่เข้านิพพานไปแล้ว พอตกดึกคืนนั้น พี่หลานซึ่งนอนเฝ้าแม่อยู่ใกล้ๆ ก็ได้ฝันเห็นเหตุการณ์ประหลาด และเป็นความฝันที่เห็นชัดเจนแจ่มใสมาก ภาพที่เห็นเป็นเหตุการณ์แบบเดิมติดต่อกันถึง2 คืนซ้อน เธอเล่าว่าในความฝันเธอได้ลุกขึ้นเดินตามหลังแม่ไปห่างๆ คอยดูซิว่าแม่จะไปไหน พี่หลานเล่าต่อไปว่าดินแดนที่แม่ไปนั้นสวยงามมาก ดูสงบสุขน่าอยู่เหลือเกิน อากาศกำลังสบายสบาย ไม่ร้อนไม่หนาว แสงสว่างอ่อนๆดูนวลตา เห็นแล้วไม่อยากกลับ พี่หลานยังเล่าด้วยความประหลาดใจในภาพที่เห็น เธอเล่าว่า เห็นพ่อเดินประคองกอดเอวแม่ พลางชี้ชมความงามของอุทยานดอกไม้อย่างเพลิดเพลินเจริญใจ ท่ามกลางเงาดำตะคุ่มตะคุ่ม ที่กำลังยืนเรียงแถวยาวทั้งสองข้างทาง ในลักษณะที่ยืนก้มหน้านิ่ง ไม่มีใครกล้าเงยขึ้นมามอง ท่านสามารถกดรับฟังเรื่องราวทั้งหมดของหนังสือชุดนี้ได้ ตามรายละเอียดด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องสาระธรรม ขอบคุณมากค่ะ